ค่ะสวัสดีนะคะนักศึกษาทุกท่านนะคะวันนี้อาจารย์จะมา สอนการใช้งานนะคะระบบออนไลน์นะคะ เป็นระบบนะคะที่ใช้สำหรับจัดการเรียนการสอนนะคะออนไลน์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะซึ่งนะคะระดับปริญญาตรีนะคะเราได้นะคะเปิดสอน 3 หลักสูตรดังนี้นะคะหลักสูตรแรกก็คือหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตนะคะสาขาการจัดการซึ่งมีทั้ง หลักสูตรที่เป็นต่อเนื่องนะคะแล้วก็หลักสูตรภาคปกตินะคะ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตนะคะสาขาการจัดการโลจิสติกส์นะคะเช่นกันนะคะก็จะเป็นหลักสูตรที่เป็นต่อเนื่องนะคะ2ปีนะคะแล้วก็การเรียนหลักสูตรปกตินะคะ หลักสูตรต่อไปเป็นหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตนะคะสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะคะก็คือระดับปริญญาตรีเราก็จะมี3หลักสูตรนะคะดังนี้นะคะสำหรับหลักสูตรปริญญาโทนะคะ ผ่านระบบออนไลน์นะคะเปิดสอนนะคะ2คณะนะคะ2หลักสูตรนะคะ หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนะคะสาขาบริหารธุรกิจนะคะ2หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะ สาขารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ นะคะสำหรับการเรียนนะคะออนไลน์ตรงนี้นะคะเราสามารถนะคะที่จะเรียนรู้ได้นะคะทุกที่ทุกเวลานะคะถ้าเมื่อไหร่นะคะที่เรามีเวลาว่างนะคะ อาจจะเป็นช่วงเลิกงานนะคะตอนเย็นหรือว่า เสาร์อาทิตย์นะคะเราสามารถเข้าเรียนได้นะคะทุกที่ทุกเวลานะคะตลอดเวลาที่เราสามารถที่จะเรียนได้เลยนะคะไม่ต้องเดินทางนะคะมาที่มหาวิทยาลัย นะคะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของคู่มือนะคะ ในส่วนของคู่มือนะคะในการใช้งานแล้วอาจารย์จะพาเข้าใช้งานนะคะก่อนอื่นนะคะ นักศึกษาสามารถที่จะดาวน์โหลดคู่มือตรงนี้นะคะเข้าไปเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ของพวกเราได้นะคะโดยที่นะคะนักศึกษาสามารถที่จะเข้าลิงก์นะคะตรงนี้นะคะหรือว่า นักศึกษานะคะสแกน QR code นะคะ QR code ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเรามาเริ่มนะคะ เริ่มต้นกันว่าเราจะต้องเข้าเว็บไซต์ไหนนะคะ จะอยู่ในส่วนของหน้าที่2นะคะก็คือการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยนะคะเป็นระบบนะคะ MLS นะคะก็คือเป็น Learning Management System นะคะสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนของพวกเราได้นะคะในระบบออนไลน์เลยโดยอาจจะมีการ ส่งงานนะคะมีการ เรียนรู้นะคะเนื้อหาต่างๆนะคะแล้วระบบนะคะสามารถที่จะประมวลผลและก็ตัดเกรดพวกเราออกมาได้เลยนะคะทีนี้นะคะ การใช้งานระบบนะคะเรามาดูนะคะเรามาดู ตรงนี้นะคะก็คือในหัวข้อที่1เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเราสามารถที่จะ search นะคะ search ก็คือ นักศึกษาสามารถที่จะเปิดนะคะ Google Chrome ของพวกเราเนี่ยหรือว่าอาจจะ search ในเบราว์เซอร์ที่อยู่ในมือถือของพวกเรานะคะด้วยคำว่า BTUDE นะคะหรือสถาบันการศึกษาทางไกลเมื่อ search แล้วนะคะเราจะเจอคำนี้ นะคะเดี๋ยวเราลองดู นะคะ สมมุติเราจะ search คำว่า BTULE นะคะ โทษทีนะคะเมื่อกี้ ก็จะเจอนะคะก็จะเป็นลิงก์แรกเลยนะคะระบบ การจัดการเรียนการสอนทางไกลนะคะก็จะเป็นลิงก์แรกเลยนะคะอันนี้ถ้า search นะคะเราจะเจอแบบนี้นะคะ ทีนี้วิธีที่2นะคะเขาให้เราไปที่ช่องเบราว์เซอร์นะคะให้เราพิมพ์นะคะ BTUDE นะคะ .bkkthon นะคะ thon.ac.th นะคะเดี๋ยวเราลอง พิมพ์เข้าไปสมมติอาจารย์พิมพ์มาแล้วนะคะก็คือจะเจอหน้านี้นะคะก็คือ จะเจอหน้าแรกนะคะ ถ้าเราพิมพ์เข้าไป ก็จะเป็นหน้าหลักของเว็บไซต์นะคะการเรียนออนไลน์นะคะ ก็จะมีข่าวกิจกรรมมีหลักสูตรที่เปิดรับสมัครรายละเอียดหลักสูตรนะคะแผนการสอนนะคะอะไรต่างๆนะคะแล้วก็จะมีลิงก์ นะคะสำหรับนะคะ นักเรียนนักศึกษาแล้วก็อาจารย์นะคะในการใช้งานเหมือนเดิม นะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูว่าเวลาเราจะเข้าใช้งานเราจะเข้าตรงไหนนะคะพวกเรามองไปที่มุมด้านขวานะคะ มุมด้านขวานะคะของพวกเราจะมีคำว่าเข้าสู่ระบบตัวสีแดงๆนะคะให้พวกเราคลิกเข้าไปนะคะให้พวกเราคลิกเข้าไปนะคะทีนี้นะคะตรงนี้ให้ใช้นะคะรหัสนักศึกษาที่เราได้รับนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ให้ใช้นักศึกษารหัสนักศึกษาที่เราได้รับนะคะใน SMS นะคะ แล้วก็รหัสนักศึกษากับรหัสผ่านจะเป็นตัวเดียวกัน นะคะจะเป็นตัวเดียวกันเมื่อใส่เข้าไปแล้วนะคะให้เราคลิกเข้าสู่ระบบ นะคะ แค่นี้นะคะเราก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบด้วยได้แล้วนะคะทีนี้ในการเข้าสู่ระบบนะคะเราจะต้องตรวจสอบอะไรบ้างนะคะเราจะต้องตรวจสอบอะไรบ้างสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบนะคะก็คือรายวิชาเรียนของเราเนี่ยนะคะ รายวิชาเรียนของเราเนี่ยนะคะ มันตรงกับแผนการเรียนของเราหรือไม่นะคะซึ่งแผนการเรียนเนี่ย นะคะอาจารย์ได้เอาลงไว้ให้ใน Google Drive นะคะใน LINE นะคะนักเรียนสามารถที่จะไปดูได้นะคะแผนการเรียนที่ 4 จะเป็นหลักสูตรปกตินะคะของการจัดการนะคะซึ่งอาจารย์ได้ยกตัวอย่างก็คืออาจารย์ยกตัวอย่างของหลักสูตรการจัดการแบบเทียบโอนนะคะหรือว่าต่อเนื่องนะคะอาจารย์ก็จะดู นะคะเราก็จะเช็คดูทีละ ตัวนะคะอย่าง ตัวแรกนะคะ BA 1101 การบริหารธุรกิจ นะคะมีไหมมีนะคะเราเช็คไปทีละตัวเราสามารถที่จะปริ้นเก็บไว้แล้วก็เช็คได้นะคะแล้วก็ BA 102 หลักการตลาดมีไหมนะคะ มีนะคะต่อไป BA 103 นะคะ การบัญชีการเงินมีนะคะ ตรงนี้ให้เราเช็คให้ครบนะคะว่ารายวิชานะคะ ตรงเนี้ยนะคะเข้ามาข้างในแล้วนะคะตรงคำว่ารายวิชาของเราหรือว่า My Course เนี่ยนะคะเป็น ตรงกันกับแผนการเรียนหรือไม่ นะคะ ทีนี้นะคะ ตรง My Course นะคะหรือว่ารายวิชาของเราเมื่อมันตรงกันแล้วนะคะเราจะเข้าเรียนนะคะเราจะลองทดสอบนะคะการเข้าเรียน1วิชานะคะอาจารย์จะบอกให้นะคะว่าแต่ละรายวิชาเนี่ยคือไม่ได้จำกัดเวลาว่าเราจะต้องเรียน ก็คือไม่ได้จำกัดตารางเรียนว่าเราต้องเรียนวิชานี้วันจันทร์วิชานี้วันอังคารอะไรประมาณนี้นะคะเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้เลยนะคะก็คือได้ตลอดเลยนะคะถ้าเรามีเวลาว่างนะคะยกตัวอย่างเช่นวิชาแรกเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เวลานะคะ1สัปดาห์นะคะในการเรียนอาจจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์1สัปดาห์แล้วเราก็เรียนให้เสร็จเลยก็ได้นะคะถ้าเรามีเวลาที่จะเรียนนะคะ ในการเข้าใช้งานครั้งแรกนะคะมันจะเป็น New Messaging นะคะ Interface นะคะก็คือข้อความตอบต้อนรับก็คืออาจจะบอกว่า ตัวบทเรียนเนี้ยนะคะสามารถทำอะไรได้บ้างเป็นการทัวร์เป็นการชมบทเรียนนะคะเราอาจจะกดต่อไปนะคะหรืออาจจะ ไม่อยากจะดูแล้วก็อาจจะกดที่ End Tour นะคะถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะเมื่อเข้ามาวิชาแรกนะคะ ก็จะมีหนังสือนะคะเหมือนกับหน้าหนังสือหนึ่งหน้านะคะหน้าคอร์สนะคะไว้ให้ แสดงว่านี่คือวิชานะคะอะไรนะคะวิชา BA 101 การบริหารธุรกิจอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เมื่อเจอแล้วทีนี้เรามาดูนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่ม นิดนึงนะคะทีนี้เรามาดู นะคะ ในการเรียนนะคะเราสามารถที่จะเรียนผ่าน มือถือนะคะ เรียนผ่านคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าเรียนผ่านแท็บเล็ตก็ได้นะคะแต่นะคะ อุปกรณ์ที่จะสามารถใช้งานได้สะดวกสบายนะคะก็คือ คอมพิวเตอร์นะคะนี่แหละนะคะแล้วก็ แท็บเล็ตนะคะเพราะอาจจะจอใหญ่หน่อยนะคะใช้งานได้ง่ายนะคะในการเรียนรู้นะคะเราเข้ามานะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่เราจะเจอก็คือ กระดานข่าวนะคะ กระดานข่าวนะคะกระดานข่าวคืออะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันกระดานเสวนา ห้องสนทนานะคะกิจกรรมก่อนเรียนนะคะกิจกรรมก่อนเรียนนะคะแล้วก็หน่วยการเรียนรู้นะคะประมาณ15หน่วยนะคะแล้วก็กิจกรรมหลังเรียน นะคะ ในการเรียนรู้เนี่ยนะคะ จำเป็นต้องมี15หน่วยนะคะเพราะการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนะคะเราจะเรียนด้วยกัน15สัปดาห์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เรานะคะต้องเรียนให้ครบทุกหน่วยนะคะต้องเรียนรู้ให้ครบทุกหน่วย นะคะทีนี้เรามาดูนะคะทีละอย่างนะคะอย่างที่อาจารย์บอกไว้กระดานข่าวคืออะไรกระดานข่าวก็คือ กระดานนะคะการประกาศข่าวของอาจารย์นะคะการประกาศข่าวของอาจารย์ที่จะแจ้งข่าวว่ามีอะไรบ้างนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะอาจารย์แนะนำนะคะว่าให้นักเรียนนะคะนักศึกษานะคะเข้าไปดูกระดานข่าว นะคะ ก่อนเรียนทุกครั้งก่อนทุกรายวิชานะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะประกาศข่าวด่วนนะคะ ตารางกำหนดการทบทวนก่อนสอบปลายภาคอะไรเนี้ยนะคะขอให้ นักศึกษาทุกคนอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้คือเป็นการแจ้งข่าวในรายวิชานะคะ ก็จะแจ้งมาว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่านถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับรายวิชาก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปนะคะ กระดานเสวนานะคะ กระดานเสวนาก็คือการเสวนานะคะ ตั้งกระทู้นะคะ ตั้งกระทู้เหมือนกับกระทู้ในพันทิปนะคะ คือตั้งแล้วก็จะมีคนตอบนะคะ เหมือนกับกระทู้เนี้ยนะคะ เกี่ยวกับธงคำถามค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีคนตอบนะคะ อะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีคนตอบให้ อย่างเราเนี่ยก็สามารถที่จะไปตอบเพื่อนได้นะคะ อาจจะมีอาจารย์นะคะ หรือว่า นักศึกษาด้วยกันตอบกันก็ได้นะคะ ในส่วนกระดานเสวนา นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นห้องสนทนานะคะ เป็นห้องสนทนา ห้องสนทนาก็เป็นห้องแชทธรรมดาของพวกเรานี่แหละนะคะ สามารถที่จะแชทนะคะ หากันได้นะคะ คลิกที่นี่เพื่อสนทนาเนี่ยเห็นไหมนะคะ ก็เหมือนกับการสนทนานะคะ เราก็จะเป็นสุนิตา อาจารย์ขอตัวอย่างจากสุนิตามานะคะ ก็คือ เราก็สามารถที่จะสนทนาเหมือนกับห้องแชทนะคะ สนทนากับเพื่อนนะคะ ระหว่างเรียนนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะมีเพื่อนออนไลน์อยู่ณเวลานี้เราก็สามารถที่จะสนทนาได้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมก่อนเรียนนะคะ กิจกรรมก่อนเรียนในการเรียนทุกครั้งนะคะ ในการวัดและประเมินผลนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือแบบทดสอบก่อนเรียนนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำแบบทดสอบให้เรามาคลิกดู เพจแรกก่อนนะคะ เพจนี้นะคะจะเป็นการปฐมนิเทศนะคะ ก็คือจะเป็นการพูดคุยนะคะ ว่ารายวิชานี้จะทำอะไรบ้างเดี๋ยว ลองดูนะคะ
สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เรามาพบกับการประถมนิเทศของวิชาบริหารธุรกิจนะคะ BA 101 ค่ะ Business Administration นะคะ ในลักษณะของการเรียนวิชาบริหารธุรกิจนะคะ เบื้องต้นนักศึกษาจะต้องทราบรายละเอียดของเนื้อหาวิชานี้ก่อนนะคะว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจะเป็นการอธิบาย ราย
โอเค อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เป็นไปได้อาจารย์อยากให้พวกเราฟังให้หมดนะคะ ก็คือฟังให้จบเลยนะคะ ไม่ต้องกดข้ามนะคะ เราฟังนะคะ ระหว่างฟังเราอาจจะไปล้างถ้วยล้างจานนะคะ อาจจะไปทำอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเปิดวิดีโอไว้ฟังไว้หูหนึ่งนะคะ ซึ่งการปฐมนิเทศเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออาจจะพวกเราอาจจะได้รู้นะคะ ว่าอาจารย์ท่านไหนนะคะ เป็นอาจารย์ประจำรายวิชาของพวกเรานะคะ อาจจะรู้ว่าอาจารย์ท่านนี้นะคะ เป็นอาจารย์ประจำรายวิชาของพวกเรานะคะ มีการเรียนอะไรบ้าง และจะมีการเก็บคะแนนมีอะไรต่างๆนะคะ อาจารย์ก็แนะนำให้ฟังนะคะ หลังจากการปฐมนิเทศนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไว้ก็คือ สิ่งที่สำคัญในการเรียนนะคะ ในการประมวลผล นะคะ ก็คือ การทดสอบก่อนเรียนนะคะ การทดสอบก่อนเรียน การทดสอบก่อนเรียนนะคะดูนะคะ เขาบอกว่าเราจะสามารถนะคะทดสอบได้จำนวน 3 ครั้งนะคะ โดยระบบนะคะจะเลือกเอานะคะ การทดสอบของพวกเราที่มีคะแนนที่ดีที่สุดนะคะ อันนี้อาจารย์ขออนุญาตทดสอบ 1 ครั้งนะคะ ให้เป็นตัวอย่างนะคะ ในการทดสอบนะคะจะมีเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็แล้วแต่พวกเราแต่ไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะคะ เขาก็จะบอกว่าจำกัดเวลา 1 ชั่วโมงจะนับถอยหลังหลังจากที่คุณเริ่มทำแบบทดสอบนะคะ เวลาคุณ แน่ใจหรือไม่นะคะ เราก็บอกว่า start experiment นะคะ โอเค ทีนี้นะคะในการทดสอบนะคะ มันจะมี guideline นะคะ มันจะมี guideline ให้พวกเราก็คือนำทางให้พวกเรามีทั้งหมด 30 ข้อ แล้วเราลองดูนะคะ ถ้าสมมุติเราทดสอบไปเรื่อยๆนะคะ มันจะอยู่ที่ปุ่มไหนนะคะ ในการทดสอบมันก็จะมีคำถามที่1นะคะ คะแนนก็จะ1คะแนนอะไรประมาณนี้นะคะ อาจารย์ขอนะคะ ทดสอบนะคะ ไปนะคะลองคลิกไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยนะคะ ลองคลิกไปเรื่อยๆนะคะ คลิกในที่นี้คืออ่านด้วยนะคะ ในที่นี้คืออ่านด้วยนะคะ ทดสอบให้ดีที่สุดนะคะ เวลาเราทำนะคะ ไกด์ไลน์ตัวนี้นะคะ ก็จะเลื่อนตามนะคะ เลื่อนตามเราไปเรื่อยๆนะคะ เลื่อนตามเราไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ทำนะคะ จนกว่าจะเสร็จนะคะ เราก็ทำจนกว่าจะเสร็จ อันนี้อาจารย์ขอยกเลิกแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวให้น้องเขาทำเอง นะคะ โอเค เราก็ทำจนกว่าจะเสร็จนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้น้องเขาไปทำเองนะคะ ก็จะเป็นครั้งที่1อยู่ระหว่างดำเนินงานนะคะ ให้สุนิตาไปทำต่อเอาเองนะคะ เมื่อเราทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานะคะจะเจอเนื้อหาการเรียน ซึ่งเนื้อหาการเรียนเนี่ยเท่าที่อาจารย์เปิดดูก็คือจะเป็นหนังสือ1เล่มเลยนะคะ เนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด120 1 250 หน้านะคะ250 หน้า ก็จะเป็นแต่ละบทแต่ละบทนะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้พวกเราโหลดเก็บไว้นะคะ หนังสือนี้อาจจะมีประโยชน์ในอนาคตนะคะของพวกเรานะคะ อาจจะเอาไว้ใช้ในการ สอบหรืออาจจะเอาไว้ใช้ในการปฏิบัติงานนะคะ อันนี้เก็บไว้นะคะ ก็จะมีหนังสือเราสามารถที่จะโหลดเก็บไว้ได้ โทษทีนะคะ เมื่อกี้กดเข้าผิด เดี๋ยวเข้าใหม่นะคะ เราวิชานี้เนาะ ทีนี้นะคะ เมื่อกี้ถึงหนังสือนะคะถึงหนังสือ ทีนี้เราจะเริ่มมีการเรียนรู้นะคะมีการเรียนรู้ตั้งแต่หน่วยที่1นะคะตั้งแต่หน่วยที่1เราก็ อย่างหน่วยที่1นะคะเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆก็จะเป็น วิดีโอเหมือนเดิมนะคะสิ่งที่เราจะดูก็คือวิดีโอเนี่ยดูให้จบนะคะอย่ากดข้ามลัดไปนะคะให้ดูให้จบนะคะแล้ว ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือหนังสือที่เราโหลดไว้ให้เราดูประกอบกันไปด้วยจะทำให้เราได้รับความรู้นะคะไม่มากก็น้อยนะคะอาจารย์เชื่อว่าอาจจะทำให้เราได้รับความรู้ที่จะเอาไปใช้ในการปฏิบัติงานในอนาคตได้ นะคะ ก็ดูวิดีโอ เมื่อดูจบแล้วนะคะสมมุติเราดูวิดีโอจบแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดก็เช่นเดียวกันนะคะก็คือสามารถทำคำตอบได้3ครั้งนะคะถ้าเราคิดว่า เราไม่พอใจกับคำตอบที่เราใส่ไปนะคะ มันจะมีในการตอบแบบฝึกหัดนะคะจะมีอย่างนี้นะคะ จะมีคำถามอยู่ตรงนี้นะคะประเภทธุรกิจของคุณประกอบด้วยอะไรบ้าง ประเภทธุรกิจ ประกอบด้วยธุรกิจอะไรบ้างสิ่งที่เราจะ เอาคำตอบตรงนี้มาอย่างแรกเลยนะคะก็คือ เราให้เราไปดูที่หนังสือที่เราโหลดไว้นะคะอย่างที่สองง่ายๆเลยก็คือให้พวกเราไปค้นหา ใน Google ค้นหาใน Google นะคะประเภทธุรกิจแบ่งออกเป็นกี่ประเภทมีอะไรบ้างสมมุติอันแรกนี่นะคะ เราคลิกเข้าไปดูข้อมูลก่อน เน็ตช้านิดนึงนะคะ ธุรกิจประเภทธุรกิจแบ่งออกได้อะไรบ้างนะคะอาจจะ มาดูนะคะ อันนี้คือข้อมูลนะคะ ธุรกิจ อันนี้ ก๊อปไม่ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะการแบ่งประเภทธุรกิจมีดังนี้นะคะ มี8อย่างแต่ว่า อาจารย์จะบอกว่าอันนี้คือ การทำที่หยาบที่สุดนะคะคือก๊อปเขามาโดยที่ไม่ได้ดูอะไรเลยนะคะก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตแต่เป็นไปได้ให้เรากลับไปดูที่หนังสือนะคะไปดูที่หนังสือ ให้ดูที่หนังสือแล้วเอามาตอบนะคะสมมุติเราอยากใส่ เป็นข้อความเราใส่ตรงนี้ต่อไปถ้าเราอยากเติมรูปภาพเข้าไปด้วยถ้ามีคำถามที่เป็นรูปภาพให้เราเลือกตรงนี้ นะคะ แล้วให้เราเลือก เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้เขาให้เรานะคะคัดลอกเป็นลิงก์นะคะ คัดลอกลิงก์นะคะก็คือคัดลอกลิงก์รูปภาพนะคะให้เราคลิกที่บันทึกลิงก์นะคะไม่ใช่ คัดลอกที่อยู่ลิงก์คลิกขวานะคะ แล้วก็ คลิกขวาแล้วก็คัดลอกที่อยู่ลิงก์นะคะ คัดลอกที่อยู่รูปภาพนะคะแล้วเอามาเติมใส่ตรงนี้นะคะเพราะว่า ในการ description ตรงนี้ให้เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะในการคัดลอกลิงก์ตรงนี้จะทำให้ เวลาเราใส่รูปภาพนะคะจะทำให้ไม่เปลืองพื้นที่นะคะในการเก็บข้อมูลนะคะของ ในการเก็บข้อมูลของ ตัวโปรแกรมนะคะตัวระบบออนไลน์นะคะสมมุติได้ก็ก๊อปมาใส่อย่างนี้นะคะก็อาจจะเติมรูปภาพเข้าไปนะคะนี่คือขั้นตอนการเติมรูปภาพ นะคะแล้วอาจจะเติมไฟล์นะคะเราอาจจะมีไฟล์นะคะอะไรต่างๆเราสามารถอัปโหลดไฟล์เข้ามาใส่ได้นะคะจากตรงนี้นะคะคลิกตรงนี้นะคะมันสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์นะคะสามารถเลือกเครื่องจากไฟล์ได้นะคะซึ่งการใช้งานนะคะ ไฟล์ตัวนี้ นะคะอาจารย์จะบอกว่า ใช้งานไฟล์ตัวนี้นะคะเป็นไปได้ให้เป็นไฟล์ PDF นะคะอย่างเงี้ยนะคะเป็นไฟล์ PDF แล้วก็ ไฟล์ต้องไม่เกิน 20 เมกะไบต์นะคะเท่านั้นนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะเมื่อเราตอบเราถามแล้วเราก็สิ้นสุดการทดสอบ เราก็คลิกไปนะคะเราสามารถกลับไปแก้แบบฝึกหัดอีกครั้งได้นะคะจนกว่าอาจารย์ จะตรวจสอบนะคะเราสามารถทำอย่างเงี้ยแก้ได้ถึง3ครั้งนะคะ กลับไปหน่วยที่1นะคะ กลับไปหน่วยที่1หน่วยที่2หน่วยที่3หน่วยที่4นะคะ เราก็ ทำให้เสร็จนะคะ นักศึกษาสังเกตดูว่านะคะ สังเกตดูนะคะ สังเกตนิดนึงนะคะว่าถ้าเป็นรูปกระดาษแล้วมีรูป ภาพอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยนะคะ เป็นหน้าอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเพจนะคะ แต่ละเพจตรงเนี้ยนะคะ มันคือเพจที่ให้เราเรียนนะคะ คือเพจที่ให้เราเรียนนะคะ อาจจะเป็นวิดีโอนะคะ หรืออาจจะเป็นหนังสืออะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้า เมื่อไหร่ที่เป็นรูปเครื่องหมายถูกนะคะ บนหน้ากระดาษก็คือเป็น แบบทดสอบนะคะ ให้เราทดสอบนะคะ ซึ่ง นะคะ แต่ละบทจะมีแบบทดสอบประกอบกันไปจนถึง 15 บทนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะ มาทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ อย่าลืมนะคะ เราทำแบบทดสอบก่อนเรียนแล้ว เราต้องทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เพราะจะเป็นการวัดและประมวลความรู้ของพวกเราทั้งหมดที่เรียนมาใน1วิชานะคะ โอเค ยากไหมคะนักเรียนนะคะ ไม่ยากนะคะ นี่แหละค่ะการเรียนของพวกเรานะคะ จะทำให้ก็คือทำง่ายๆเรียนง่ายๆเลยที่บ้านนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะพาพวกเรา ไปดูนะคะ ไปดูรายงานนะคะ ไปดูรายงาน รายแต่ละบทแต่ละหน่วยเราได้คะแนนได้อะไรยังไงบ้างนะคะ ไปดูรายงานนะคะ รายงานในที่นี้ก็คือรายงานคะแนนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รายวิชาแรกนะคะ BA 001 ตรงนี้ให้เราคลิกมุมตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกคะแนนทั้งหมดนะคะ คะแนนทั้งหมดของเรายังอาจจะยังไม่แสดงนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้มีการทำก็คือยังไม่ได้มีการทำแบบทดสอบให้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำแบบทดสอบอะไรหมดแล้ว จะมีการรายงานคะแนนอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราสามารถที่จะคลิกดูได้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับนะคะ การเรียนการสอน ออนไลน์นะคะ บนระบบนะคะ BTU DE ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็จะมีประมาณนี้นะคะ เมื่อเรานะคะเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราล็อกเอาท์ออกจากระบบด้วยนะคะ ก็คือออกจากระบบ นะคะ ออกจากระบบนะคะ ก็จะ กลับมาหน้านี้นะคะ แล้วก็จะให้เข้าสู่ระบบใหม่นะคะสำหรับ การแนะนำการเรียนการสอนออนไลน์ของอาจารย์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ใครไม่เข้าใจสามารถที่จะทักแชทกลุ่มแชทส่วนตัวอะไรต่างๆ มาถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ